ชอนเพนนะพูดถึงวงการบันเทิงอายุ 65 นะฮะ แล้วก็แอบสูบบุหรี่ ไม่แอบอะสูบบุหรี่เลยอะในขณะที่พิธีโกลเด้นโกลบก็เดินหน้ามอบรางวัลไปตามปกติ ชอนเพนเนี่ยเคยเป็นสามีของมาดอนน่านะฮะ แล้วก็เคยมีแฟนมาเยอะมาก เป็นมนุษย์สุดเท่ เป็นสุดยอดดาราตลอดกาล นี่คือแฟนของชอนเพนนะฮะ คือที่เดินมากับชอนเพนเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าชอนเพนเขาตัวเตี้ยหรือแฟนเขาตัวสูง แต่ว่าผมดูรูปนี้แล้วผมรู้สึกว่าแฟนเขาคนนี้ดูเหมือนเป็นผู้ชาย แต่ว่าไม่ใช่ผู้ชายนะฮะ โดยสรีระร่างใหญ่สูง แล้วก็ใบหน้าก็มีโหนกแก้มซึ่งเบิ่มเลย หน้าผากก็ใหญ่ ตอนแรกผมคิดว่านี่เขาเดินมากับแบบไม่รู้สิหลานเขาหรืออะไรสักอย่างอะแต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะฮะ แฟนเขาคนนี้อายุ 30 ปี เป็นดารานะฮะ นี่เขาเดินเล่นกันที่เมืองซานตาโมนิกาในมลรัฐแคลิฟอร์เนีย ชอนเพนคบกับผู้หญิงคนนี้ อายุห่างกันประมาณ 35 ปีได้นะฮะ เวลาผมรายงานว่าอายุห่างกันผมไม่ได้บอกว่ามันผิดหรือไม่ผิดหรือมันดีหรือไม่ดีนะ ผมแค่รายงานให้ทราบนะฮะ ผู้หญิงคนนี้ชื่อวาเลเรียนิคอฟนะฮะ เป็นดารามั้งหรือเป็นนางแบบเนี่ย ลุคเหมือนผู้ชายเลย ไม่ได้ว่านะฮะ ชอนเพนเนี่ยภาพยนตร์ที่ดีที่สุดคือ Dead Man Walking คนไหนยังไม่ได้ชมต้องไปชมนะฮะ Dead Man Walking เป็นภาพยนตร์ที่ดีที่สุดของชอนเพนที่ชอนเพนเล่นเป็นพระเอก นอกเหนือไปจากนั้น Harvey Milk Harvey Milk ก็สนุกผมก็ดู ชอนเพนเคยเป็นสามีของมาดอนน่าเคยเป็นสามีของโรบินไรท์ที่เล่นเป็นนางเอก แล้วตอนนี้มาเป็นทั้งนางเอกพระเอกในซีรีส์ House of Cards เนี่ยนะฮะโรบินไรท์ที่เล่นคู่กับเควินสเปซี่ใช่ไหมฮะมาดอนน่าภรรยาคนแรกของชอนเพนภรรยาคนที่สองคือโรบินไรท์แล้วก็ไลลาจอร์จคือภรรยาคนที่ 3 ของชอนเพนนะฮะแล้วก็แต่งงานกันแค่ 2 ปีนะชอนเพนรักจริงหวังแต่งคนแรกคือมาดอนน่าแหละแต่งกัน 4 ปี คนที่ 2 อยู่กินกันมีลูกกันด้วยกันนะฮะและนั่นก็คือโรบินไรท์มีลูกกัน 2 คนนะโรบินไรท์มีลูกมีครอบครัวกับชอนเพนมีลูกด้วยกัน 2 คนนะฮะแล้วเสร็จแล้วชอนเพนก็เลิกกับโรบินไรท์แล้วก็มาแต่งกับเลลาจอร์จแล้วก็เลิกกับเลลาจอร์จหลังจากที่อยู่กัน 2 ปีนะฮะแล้วเสร็จแล้วก็ตอนนี้ควงกับผู้หญิงคนนี้อายุ 30 ชอนเพนอายุ 65 นะฮะเป็นนักแสดงที่เก่งที่สุดในยุคของเขานะฮะคือเอาจริงแล้วชอนเพนควรจะได้รับรางวัลดาราสมทบยอดเยี่ยมนะฮะกับบทที่เขาเล่นในเรื่อง One Battle After Another แต่คนซึ่งสมควรได้รับรางวัลอาจจะเป็นผู้หญิงคนนี้ ซึ่งเล่นละครพยายามตบตาประธานาธิบดีสหรัฐอยู่ เพื่อให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยสนับสนุนให้เธอเนี่ยชนะการเลือกตั้งในการเลือกตั้งรอบหน้า เวเนซุเอลามีมาชาโดเป็นประธานาธิบดี หุ่นเชิดของทรัมป์อย่างภาคภูมิใจฮะเพราะว่าเธอเนี่ยเอาเหรียญเกียรติยศที่คณะกรรมการโนเบลเนี่ยมอบให้เธอ และที่คณะกรรมการโนเบลไม่ยอมให้เธอเนี่ยไปให้ทรัมป์เธอไปให้ทรัมป์ฮะถ่ายรูปด้วยกันอย่างอิ่มเอมมีความสุข มาถึงจุดนี้ได้อย่างไรไม่น่าเชื่อ แต่มันมาถึงจุดนี้จนได้ แต่ผมคิดว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยมัน work คือเธอเนี่ยเธอทำอย่างนี้เลย คือเธอทำแบบเป็นกรอบรูป เขียนเป็นโน้ตสั้นๆ แล้วก็มี เหรียญนี้ด้วย มันอาจจะไม่ใช่รางวัลตัวจริงก็ได้ ผมคิดว่าทรัมป์ appreciate gesture แบบนี้ แล้วเขารู้ อันนี้คือความเป็นแบบยังไงดีอะทั้งคู่เป็นคนไทยอะทั้งทรัมป์และมาชาโดเนี่ยเป็นคนไทย ก็คือว่ารู้วิธีการในการเอาใจ แล้วก็ชอบให้คนอื่นเอาใจฮะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของความเป็นไทยฮะมันเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมเอเชีย ซึ่งต้องการรักษาหน้า อันเนี้ยไม่ใช่ส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมอเมริกัน ที่ต้องมานั่งเอาอกเอาใจด้วยของขวัญเล็กๆน้อยๆที่พี่น้องพี่เทาอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าบังเอิญทรัมป์เนี่ยผมบอกแล้วเขาเหมือนคนเอเชีย เขาเหมือนมนุษย์โบราณ ซึ่งเกิดมาในประเทศ ซึ่งดันปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย คือถ้าเขาเกิดมาในประเทศ ซึ่งเป็นกำลังพัฒนาและยังไม่มีประชาธิปไตยสมบูรณ์เนี่ยโอ้โหเขาจะมีความสุขอย่างอิ่มเอมเลย ในการบริหารแบบสไตล์ autocrat นะฮะ อย่างไรก็ดีผมคิดว่าผู้หญิงคนนี้เขาอ่านนิสัยโดนัลด์ทรัมป์ออก เขาน่าจะเคยมีลูกอะที่อาจจะเอาแต่ใจของตนเอง ต้องใช้วิธีการในการให้แรงจูงใจ ภาษาเกี่ยวกับการเลี้ยงดูเด็กเนี่ยเขาเรียกว่าให้ positive reinforcement ก็คือว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยสมมุติว่าคุณมองว่าเป็นคนซึ่งกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น แล้วกำลังมีความประพฤติซึ่งอาจจะไม่ได้น่าชื่นชมหรือเป็นที่ต้องการนักวิธีการในการดึงดูด ให้วัยรุ่นคนนี้หันมาปฏิบัติตัวในทาง ซึ่งอยู่ในลู่ในทางเนี่ยไม่ใช่เอาไม้ออกมาเฆี่ยน อันนั้นเป็น negative reinforcement เป็นไปได้ว่ามาชาโดเคยเป็นแม่แล้วก็ต้องเลี้ยงดูลูกซึ่งค่อนข้างซนแล้วก็ดื้อแล้วใช้วิธีการในการไม่เฆี่ยนตี แต่ว่าใช้วิธีการในการสร้างแรงจูงใจให้เด็กวัยรุ่นคนนั้นพร้อมปฏิบัติหน้าที่ในลักษณะที่อยู่ในร่องในรอยอย่างมีวินัยโดยที่ให้รางวัลมาชาโดเล่นเป็นนะผมคิดว่ามาชาโดเล่นเป็น เจ้าของรางวัลโนเบลนะฮะก็พูดคุยสนทนาอย่างดิบดีกับสวในสหรัฐ สวในสหรัฐหลายคนก็ยินดีที่จะไปเยี่ยมเยียนเวเนซุเอลา ในขณะที่แก๊งอันธพาลในเมืองเวเนซุเอลาหลายเมืองรวมทั้งคารากัสก็เพ่นพ่านไปมาเพราะว่าประธานาธิบดีสามารถถูกลบหลู่ได้เช่นนั้นเดลซี่โรดริเกสเดินหน้านะฮะในการทำให้ตนเองเป็นผู้นำที่อเมริกาไว้วางใจ แต่เธอพ่ายแพ้เกม PR ที่มาชาโดทำกับทรัมป์เพราะว่ามาชาโดเนี่ยเอารางวัลโนเบลเนี่ยเอาเหรียญเกียรติยศที่ได้รับจากคณะกรรมการโนเบลเนี่ยมามอบให้กับทรัมป์ซึ่งทำให้คนตั้งคำถามว่ามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรนะฮะ